หนึ่งสองสาม
อ้าว เออ
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบดินนะครับผม
อ่า
หน้าบ้านนะครับ หน้าร้านนะครับผมร้านขายใต้นะครับ
อ่า
เรามาทดสอบดินว่าดินเปรี้ยวแค่ไหนนะครับผมดินเสียไหม นี่เป็นเครื่องวัดนะครับปรับก่อน อ้าว พี เอช ปั๊บ
ปรับค่า พี เอช
โอ้โห อันนี้เปรี้ยวมากเสียดินเสียนะครับผมดินไม่ดีนะครับ ไม่มีแร่ธาตุเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมา ปรับปรุงดินด้วยตัวนี้นะครับผมอ่านฟอร์ม ซอยนะครับผม ครับผมของบริษัทซักเซสมอลนะครับผม
อืม
นี่สมเรียบร้อยนะครับผม เราจะมาทดสอบกรองนะ พ่นไปเลยนะครับ เอาไว้ทั่วๆโอ้โหดูสภาพดินไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะเนี่ย หัวฉีดก็ไม่ดี
อืม
นี่นะ เอาให้ทั่วๆนะครับผม สามวันเรามาดูผลกันนะครับผมเดี๋ยวมาวัดค่าให้ดูอีกรอบนึง โอเค สามวันเจอกันครับผมสวัสดีครับ
เออ